สวัสดีครับ นี่นะครับ เราจะไปอาบน้ำนะครับ ช่วงกลางวัน จะอาบวันละ สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับ นี่ครับ จะพาไปชมนะครับ ตื่นเช้าครับ อันนี้น้องฝ้ายนะครับ น้องฝ้าย พาน้องฝ้ายมาอาบน้ำนะครับ
เดินไปแล้ว
นี่ครับ อาบน้ำตอนกลางวันนะครับ เราจะสาดให้แบบนี้นะครับ เพื่อให้เขาคลายร้อนคลายเครียดนะครับ เพราะยืนอยู่ทั้งวันนะครับ
ทั้งหัวทั้งหัว
อืม เออ สาดหัวมันแดเออ ไปยืนทั้งพุ่น อืม เบนมา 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 อืม การอาบน้ำจะเป็นการคลายเครียดนะครับ รีแลกซ์ครับ เนื่องจากเขายืนอยู่นู่นหลายชั่วโมงแล้ว เราต้องมาอาบน้ำหลายๆรอบนะครับ อืม ถ้าธรรมชาติของช้างถ้าโดนน้ำครับ จะฉี่ทันทีนะครับ จะฉี่แล้วจะขี้เลย นี่ครับ ดู
ค้างค้างค้าง โอ้
เออ โอ้ พัฒนาครับเดี๋ยวนี้ เด็กเลี้ยงช้างคนใหม่นะครับ โดโด้ครับ เด็กวัดพระครูบาไก่นะครับ
เอาแป้งไปถูให้น้ำเลย
มาเร็วมา พอละ พอละโด เออ พอดีละ เออ กำลังดี
แล้วเย็นดี
เย็นดี ไม่ได้ขี้เหรอวะนะ
น้ำ
อืม เย็นดี เอาปล่อยปล่อยมันกินน้ำกันโด มันกินบ่
เย็นดีนะ
บ่กิน
มาไปไหมไป เดี๋ยวให้มันเย็นกัน
พอละ
เฮ้ย
กินน้ำมันกินน้ำมัน
เหมือนคนเรานะครับ ถ้ายืนทั้งวัน ยืนทั้งวันนี่ก็จะเหนื่อยจะเครียดนะครับ เราก็ต้องพามาอาบน้ำปลดโซ่ครับ
เฮ้ย
อืม
มาเดี๋ยวโดนยางมามา
มา
เออ
เออบ่ย่างมาบ่มาเราดูเว้ย
ค่อยๆยัง
อืม
เออ
เออละ
น่าโดนยังสั่ง
เป็นการคลายเครียดนะครับ คลายเครียดของช้าง เราต้องเราต้องปลดปลดบ่อยๆ เหมือนเราครับถูกล่ามโซ่ไว้หลายๆชั่วโมงก็เครียดนะครับ เขาก็ต้องเหมือนกัน ถ้าเอาใจเขา มาใส่ใจเรา มันก็จะไปกันได้นะครับ อาบน้ำปุ๊บ มีเลือกนะครับ ดูดเลือดทันทีนะครับ นี่ ดูได้นะครับ แบบนี้นะครับ อ๋อเนี่ยเขาจะ ไล่หูทันทีนะครับ อืม นี่ครับ ดู อาบน้ำก็จะรู้สึกสดชื่นครับ เสมือนคนเราครับ ดูท้องป่อง กินเยอะนะครับ เชือกนี้ กินเก่งมาก พังน้องฝ้าย